เอ่อกฤษฎีกาเวนคืนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
สองห้าสองหนึ่ง
ใช่นะครับที่ดูในฉบับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตอนนี้กระบวนการเวนคืนก็ยังติดชะงักอยู่มันไม่ได้
ที่ใช่อันนี้ผมก็จะเล่าเรื่องพื้นที่
ติดติดอยู่ครับ
เวนคืนทั้งหมดหมู่สามอ่ะโดนไป
ครับ
ทั้งหมดทั้งตำบล ทุ่งสุขาบางส่วนนะแต่หมู่สามยกเว้นคือหมู่บ้านเนี้ยแหลมฉบังเขาก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการพื้นที่โซนหก
ครับ
คือพื้นที่สันทนาการ เคยถามเขาว่าสันทนาการเนี่ยจะทำเนี่ย ปฏิรูปเป็นแบบไหนจากเวรคืนนะเขาบอกว่าเอาไว้ให้ถ้าชาวบ้านอยู่
อืม
แล้วก็ให้ชาวประมงมีที่ทำกิน
อืม
แล้วเขาจะไม่พัฒนาเป็นหารายได้
ครับ
สำหรับองค์กรของเขา
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยทีนี้มันก็เกิดบริบทตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็มีอยากมีแนวคิดว่าไอ้โซนหกที่ว่าชาวบ้านเขาอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นตรงเนี้ย
อืม
ก็อยากจะ อะไรยกเลิกการเวนคืนอะไรหรือทำนองเนี้ย
อืม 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 อืม
หรือว่ากันไว้ว่าให้หน่วยงานของรัฐ
อืม
เข้ามาใช้งบประมาณได้อะไรได้โดยตกลงกัน
อืม ครับ
เอ็มทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันอะ
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะดีกว่าแล้วว่าหมู่บ้านมันก็เจริญ
ครับ ครับ
เข้าใจอยู่
เดี๋ยว อืม
ทางบทของเขาอะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ สมัยนั้นเขาก็ยังเล็กๆอยู่ปีสองหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐทุกวันนี้
ครับ พี่พี่พี่หนุ่ยลองลองชี้ให้ผมดูหน่อยว่าในแนวเขตตรงไหนที่เป็นบริเวณชุมชนเราที่ได้รับผลกระทบบ้างแล้วตรงไหนที่เวนคืนไปแล้วบางส่วนตรงไหนที่มันยังเหลือกระบวนการที่มีปัญหาอยู่บ้าง
ก็รุ่นเดียวกับผม
อันนี้น่าจะเป็นไอเดียที่เราหยิบมา
ครับ
อ่านี่ได้โซนโซนหกเนี่ยเขาจะอยู่ในป่าประมาณนี้เขาจะวงกลมไปเลย
อืม ประมาณนี้ครับอืม
เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆอะหมู่สามมันใหญ่แค่นี้
ครับ
ก็เอาเว้นไว้ให้ชาวบ้านอยู่ จุดนี้
ครับ
แล้วบังเอิญไอ้ที่ตรงเนี้ย เก้าห้าสี่เนี่ย
อืม
มันที่วัดแหลมฉบังเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ห้าสิบไร่
อืม
ก็มันอยู่ในนอกพรบเวนคืนนะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ไปถามทะเลทะเลเขาบอกเป็นของเขา
ครับคือผมเข้าใจว่าปกติตอนออกพรดเวนคืนมันจะมีกำหนดระยะเวลาผมจำตามตัวตัวเลขตามกฎหมายไปได้ประมาณสี่ห้าปีเนี่ยผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยต่อพรดเวนคืนมาแล้วกี่ครั้งหรือว่าสองหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ต่อมาอีกเลย
ไม่ผมก็ไม่ทราบเลยเนี่ย
หรอ ถ้าไม่ได้ต่ออีกเลยเนี่ยมันในพื้นที่ผมเองก็ก็เป็นครับแต่ก่อนในในเขตที่ผมเคยดูแลเนี่ยก็จะมีประเด็นแบบเนี้ยออกพรดเวนคืนแล้วก็เวนคืนไปแล้วบางส่วนแล้วก็ไม่ได้ต่อพรดต่อไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยคนก็กลัวว่าเฮ้ยพอไม่ได้ต่ออนาคตฉันอาจจะถูกเวนคืนมันก็เลยกลายเป็นที่ร้างหมดแต่ผมเข้าใจว่าคนละประเด็นกับกับที่นี่เนาะแต่แค่อยากรู้ว่าตอนนี้ที่ค้างอยู่ส่วนที่ยังแบบตกลงกับรัฐไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากการที่เขาไม่ได้ต่ออายุพรดหรือเปล่า
ผมไม่ทราบตรงเนี้ย เหรอ อืม
ซึ่งอันนี้พี่พี่หนุ่ยก็ยังไม่ได้แน่ใจยังไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เขาไม่น่าต่อหรอกเพราะว่าเขา
ไม่น่าต่อ
จ่ายเงินมาเรียบร้อยหมดแล้วนะ
อืมอืมอ๋อจ่ายครบหมดแล้วทุกแปลง
เขา
ไม่ไม่ไม่ครบ
บังคับจ่ายบังคับจ่าย
ไม่ครบ ออกบังคับจ่าย
บังคับจ่ายแต่เอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารออมสิน
อืมอืม
อ่าแต่ยังไม่มีคนไปรับเป็น
อืม
แต่ก็ไม่ได้
อืม
เสร็จรับ
อืม
ก็คือบางส่วนอ่ะครึ่งนึงอ่ะพูดง่ายๆไปรับแล้วก็ย้ายไปแล้วอะไรเรียบร้อยแต่บางส่วนครึ่งนึงก็คาไว้ที่ธนาคารออมสินนี่มันก็เลยปัญหามันก็คาราคาซัง
อืม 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 ครับ อืมอืม
แต่คุยกับเจ้าหน้าที่กฎหมายของท่าเรือเขาก็บอกว่าเป็นที่ของท่าเรือหมดแหละเซ็นไม่เซ็นเขาก็พูดงี้
ครับ ครับ
ก็เลยบอกเขาว่าหลังโฉนดเอามาดูซิของท่าเรือเอาโฉนดเอาหลังโฉนดมาเขาก็ไม่มีให้
ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะว่าโฉนดมันอยู่ที่ผม
อืม ครับถ้าถ้าถามตามความต้องการของของพี่หนุ่ยแล้วก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนคนที่อยู่ที่นี่มานานนะครับเราอยากได้ว่าเราอยู่ที่นี่ได้โดยที่เอ่อมีการดูแลสิ่งแวดล้อมหรือจริงๆเราอยากได้ค่าชดเชยที่เป็นธรรม
ดูแล ไม่ไอชดเชยที่เป็นธรรมอ่ะมันไม่เป็นธรรมมาตั้งทีแรกแล้วว่าคือหลังละหมื่นสองหมื่นอ่ะตอนหลังมา
ตั้งแต่เป็นที่แรกแล้ว อืม
ก็มันไม่มีที่ไปแล้วบริบทของผมอ่ะการนิคมอุตสาหกรรมที่เวนคืนไปที่ปลูกผมมาเกือบสองร้อยไร่
อืม ครับ ครับ
ก็ทีแรกก็ทำไร่ทำนากันอยู่
ครับ
ก็ไล่พวกผมมาทำประมง
อืม
พอผมมาอยู่ประมงก็จะไล่อีก
อืมอืม
เสียสละไปให้เยอะนะ
อืม
พูดตรงๆอ่ะ
อืม
แต่พวกเขาอ่ะพวกบริหารใหม่เขาคงไม่รู้อ่ะ
ครับ ครับ
เพราะเขามาใหม่เขาก็ยังเด็กอยู่ผมก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้น
ครับ
แต่จริงๆถ้าถ้าพี่หนุ่ยครับถ้าเกิดให้ให้ชุมชนตรงเนี้ยยังสามารถอยู่ตรงนี้ได้เนาะ
ใช่แล้วก็มี
อ่าแล้วก็มีสาธารณูปโภคดูแล
ใช่ถูกต้อง
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้น่าจะโอเคกัน
โอเคถูกต้องเลยและอีกอย่างหนึ่ง ไอ้องค์กรทุนต่างๆทุนกองทุนไฟฟ้าเนี่ยจะมาช่วยเหลือถ้ามัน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 ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไง
อืม อืม อืมอืม
จะสร้างนู่นสร้างนี่ก็ขอต้องขอพื้นที่อะไรเงี้ยมันก็ติดไปหมด
ครับ ครับ
ได้แก่งบประเพณี
อันอันอันนี้อันนี้ผมเข้าใจเรื่องเรื่องกฎระเบียบแล้วคือถ้าดูตรงนี้มันเป็นพรบพรบเวนคืนแปลว่าเขาบังคับบังคับเวนคืน
<laughs> กับเก้าอี้ ใช่
คือโดยกระบวนการปกติตามกฎหมายเวนคืนเนี่ยตอนแรกเขาจะไม่บังคับก็คือออกเป็นพรดแล้วให้หน่วยงานเนี่ยมาเจรจาข้อตกลงว่าจะซื้อขายกันคืนเท่าไหร่แต่เนี่ยเข้าใจว่าบังคับ
อ่า เออใช่ นี่บังคับเลย ใช่
บังคับแหละอืม อืม
ก็อยากฝากติดตามเรื่องวัดอีกนะซื้อขายกันยังไง
ครับ
เนี่ย
อืมความจริงมันต้องเป็น
ยังคาใจอยู่นะ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ใช่ที่ของท่าเรือถูกไหมครับ
ใช่มันอยู่ในเล่มนี้เลย
เขาบอกเป็น เขาบอกเป็นที่วัดอ๋ออยู่ในเล่มนี้เลยเป็นที่วัด
อะไรว่าไม่เวนคืน
อืม
มีอยู่สามเล่มมั้ง
ก็
เนี่ยในเนี้ยมีแบบหมายเลขเก้าห้าสี่เขาจะมีบอกเลยพื้นที่เก้าห้าสี่ไม่ใช่
อืม
ถูกเวนคืนเขาเขียนระบุไว้เลย
สำเนาตัวนี้ผมเอากลับได้ไหมฮะหรือว่า
ก็
ได้เลยให้เลยครับ
จริงๆให้ไปหลาย
ให้ไปหลายหน่วยงานแล้วให้ไปหลายที่แล้ว
ให้ให้ไปหลายหลายสสแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปตกอยู่ที่พรรค
หลายสสละ อ่า
ครับอันนี้ก็ให้ไปศึกษาดูว่ามันมองไปอนาคตว่ามันจะมีประโยชน์
ครับ ครับ
ในอนาคตได้อย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าเกิดถูกเวนคืนอ่ะอย่าเราอย่าไปมองว่าพื้นที่ทางนี้อย่างเดียว
อืม
พื้นที่บกอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม
เอาไปปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์จริงๆผมว่าชาวบ้านเขาก็เป็นผู้เสียสละแล้วว่า
ครับ อืม
เราจะตอบแทนชาวบ้านเขายังไงเมื่อเขาเป็นผู้เสียสละอันนี้นี่เราต้องฝาก
อืม
อย่าอย่าใช้คำว่าเสียสละสำหรับชาวบ้านมันมันเปลือง
ครับ
เสียไปแล้วตรงตรงสมัยนิคมอุตสาหกรรม
ที่นี่ก็ ที่นี่โดนไปสามรอบแล้ว คำว่าเสียสละเขาเสียสละไปสามรอบแล้วเพราะมีท่าเรือเฟสสามแล้ว
อืม
หนึ่งสองสามเขาโดนไปสามที่แล้ว
อืม
มันจะเสียสละไปถึงเมื่อไหร่อะครับมันไม่สิ้นสุด
อื
เพราะนั้นมันน่าจะเสียสละแค่ครั้งเดียว แล้วก็คุณก็อย่างที่ผมเคยเสนอไปตั้งแต่เวทีแรกๆเลยอะของของการเวนคืนคือที่แรกที่อาชีพแรกอาชีพ
ครับ
คุณเอาเขาไปเท่าไหร่คุณคืนเขาเท่านั้นน่ะ
อืม
อืม
ผมว่ามันยุติธรรมสำหรับเขาไม่ต้องให้เขามาเรียกร้อง
อืม อืม
ทำไมต้องให้รอให้ชาวบ้านเรียกร้องก่อนนะ
ครับ
รัฐเองน่าจะออกแบบคิดอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งตั้งแต่สองหนึ่งเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้ประมาณสี่สิบกว่าปีเนี่ย
ครับ
เรา ชาวบ้านเคยได้เข้าไปคุยแบบในกลไกกรรมาธิการในสภามาประมาณกี่ครั้งหรือยังไม่เคยเลยครับมีสสเอาเรื่องเข้าแบบ
ไม่มีผมไม่เคยเข้าไปเลยครับน้อยมาก
ยังไม่มีเลยเนาะ
น้อย
คือคือผมว่าถ้าตอนนี้ดูตามบริบทอะแปลว่ากรรมสิทธิ์อะมันอยู่กับการท่าหมดแล้วพอมันบังคับเวนคืนไปแล้วทีนี้อาจจะต้องไปคุยกับการท่าเรือ
ใช่
อืม ว่ายังไง
แต่เขายังดีนะเขากันไว้เป็นโซนหก
ครับ
ให้ชาวบ้านอยู่อาศัย
อืม
เขากันแต่เขาเขาก็ไม่พัฒนา
ครับ
ดองไว้หน่วยงานอื่นมาช่วยก็ไม่ให้เข้ามาช่วย
ครับ
เขาบอกว่า ทางหน่วยเหนือให้เขามา กันประชาชนเพราะว่ามันโดนไปถึงก็อยากให้ประชาชนออกอ่ะเข้าใจเข้าใจไหมแล้วเขาถ้าเขากลับ
ครับ
ทำไม่ทำตามนโยบายเขาก็อาจจะติดคุก
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยก็เข้าใจเข้าใจเขาตรงนี้ ก็เราดีว่ะ
คือต้องใช้กลไกกรรมาธิการเข้ามาช่วยนะผมว่า
ใช่ใช่
อาจจะอาจจะอย่างนี้ครับอันนี้อาจจะคุยกับ พี่ๆทั้งคู่เนาะไว้เบื้องต้นเลยครับว่าวันนี้ก็เป็นการมารับฟังปัญหาเบื้องต้นนะแต่หลังจากนี้ผมคิดว่า เดี๋ยวพี่เท้งก็คงจะมอบหมายสส ที่ที่เชี่ยวชาญในประเด็นเนี่ยครับเข้ามาเข้ามาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแล้วอาจจะเอาเข้ากรรมาธิการ อะไรแบบนั้นเพื่อขับเคลื่อนกันต่อ
ใจลึกๆก็อยากจะยกเลิกการเวนคืนเฉพาะโซนหกอ่ะทำได้ไหมอย่างเงี้ยมันก็นะ
คือคือตอนนี้ถ้าจะยกเลิกจริงๆเนื่องจากว่าออกมาเป็นพรบแปลว่าถ้าจะยกเลิกเนี่ยมันต้องเสนอพรบยกเลิกซึ่งผมว่าน่าจะยาก
ยากเข้าใจเข้าใจตรงนี้
ทีนี้ประเด็นที่ ผมคิดว่าขั้นตอนแรกเนี่ยคือเอาการท่ามาเจรจาก่อนว่าวิธีในการเยียวยาประชาชนเป็นยังไงครับแล้วก็เราก็เปิดเวทีให้พี่ๆเข้าไปคุยกัน ในกรรมาธิการ ซึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าให้ผมดูเนี่ยที่ตรงๆก็อาจจะมีคมนาคมเนื่องจากว่ากำกับดูแลการท่ากับอีกอันหนึ่งกรรมาธิการที่ดิน อ่าซึ่งเราเป็นประธานอยู่ก็อาจจะเข้าร่วมได้
แต่จริงๆแล้วนะมีความเป็นไปได้แค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราให้เขาเนี่ยอนุญาตเบื้องต้น
ครับ
ในการที่จะพัฒนาถนนทางที่ซ่อมถ้าเข้าไปตอนนี้จะเห็นถนนทาง
ครับ ครับ
ทีนี้งบหลวงก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะมันก็ย้อนแย้งกับกฎหมายว่าคุณจะทำ กรรมสิทธิ์นั้นต้องเป็นของสาธารณะทีนี้เป็นของท่าเรือแหลมฉบังเพราะฉะนั้นถ้าทางพรรคเราเนี่ยจะประสานในแง่ของแก้พรบภายในของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยคือยินยอม ให้หน่วยงานท้องถิ่นมาซ่อมมาดูแลบำรุงรักษางานสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก่อน เรื่องของที่ว่าเอ่อธุรกิจอะไรนั่นน่ะก็อีก step หนึ่งแต่เอาเอาปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยถ้าเราเป็นกาวใจ
ครับ
เอ่อพรรคเราหรือว่าหน่วยงานของทางสภาเนี่ยสามารถที่จะประสานงานกับท่าเรือแหลมฉบังได้ตรงเนี้ยถ้าเขายอมออกหนังสือยินยอมทีนี้งบท้องถิ่นก็สามารถจะเข้ามาซ่อมแซมทำถนนอะไรได้เลยเอาน้ำเอาไฟเข้าอะนะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากหมายนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกเรามีไปดูงานที่ท่าเรือแหลมฉบังต่อแล้วก็จะเจอผู้บริหารที่นู่นเดี๋ยวเบื้องต้นอาจจะคุยกันหลังบ้านก่อนแต่ยังไงกลไกที่เป็นการทางการเนี่ยเดี๋ยวเอากรรมาธิการเข้าคือถ้าเทศบาลมีงบอ่ะผมว่าท่าเรืออนุมัติคือจบ
อืม
แต่ตอนนี้ท่าเรือไม่อนุมัตินะ
แต่
ใช่ประเด็น
คะ
แต่ทีเนี้
มันอยู่ตรงนั้น
เขาบีบเขาบีบไหมคะ
ยผมเคยไปประชุมครั้งล่าสุดท่าเรือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีงบให้ถนนชายหาด
อ่า
นะล่าสุดเลยปีเนี้ย แต่ตามตามหลักแล้วว่า พื้นที่ในหมู่บ้านอ่ะพังยับอยู่ถนนอ่ะก็เทศบาลก็อยากมาช่วยก็เลยมาติดตรงเนี้ย
ครับ
ที่ที่ล่าสุดก็ตรงนี้อย่างเดียวที่เขาจะมอบให้
ครับ
โดยการท่าเรือนะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเหรอครับหมายต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีไปพูดคุยกับ ผู้บริหารการท่าเรือพอดีเราอาจจะคุยคุยเรื่องนี้ไปก่อนแล้วก็ นำเสนอไปเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผลักดันกันต่อพี่
ได้ได้
ยังไงก็มีสสเนมเดี๋ยวเป็นตัวแทนในพื้นที่ครับก็จะได้ช่วยประสานระหว่างพื้นที่กับในสภาให้
ไม่ใช่มีแค่ผมนะพี่เนี่ยหมดเนี่ยมี
อ่าหลายคน
ต๊อกแต๊กอีกมีอีฟอีกที่ทำงานกับกลุ่มประมงอยู่แล้วเนาะ
อ่า
มันไม่ค่อยลงพื้นที่ดิ
นี่ไงต๊อกแต๊กนี่ ต๊อกแต๊กอยู่กับพวกพี่อยู่แล้ว
แล้วยังยัง ยังไม่ได้เป็นสส
ไม่ได้เป็นสสก็ทำงานได้
เดี๋ยวนะ อนาคตอนาคต
จริงๆอยากผลักดันในเรื่องไอ้ท่าเรือมากกว่า
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในโซน เอ่อภาคขนส่งทางทะเล
อืม
เราอยากให้บริหารจัดการให้มันบูรณาการจริงๆ
อืม
พอไม่งั้นอย่างเงี้ยใครก็สร้างได้อย่างของที่อ่าวอุดมเนี่ยเอาอู่ลอยเข้ามาแล้วแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับชาวบ้านก่อนพอเราทวงถามเขาบอกว่าเป็นการย้ายจากอีกที่มาจอดอีกที่นึง มันไม่ใช่อนาคตคุณสร้างแน่ๆดังนั้นท่าเรือตรงเนี้ยมันเป็นระบบปิดเนาะเราบอกว่าปิดเพราะว่าท่าเรือมันกั้น
อืม อืม
ระบบนิเวศไม่ให้ไหลไปที่อื่นแต่อ่าวอุดมมันเป็นท่าเรือเปิด
ครับ ครับ
คือน้ำมันไหลแต่ถ้าท่านทำระบบ สิ่งแวดล้อมไม่ดีอ่ะ
เขา
ดังนั้น
ดีแต่มันขยายเขตไม่ได้
มันจะปนเปื้อนในสัตว์น้ำธรรมชาติเพราะนั้นมันจะวนกลับมาหาพวกพวกเรา
โดน ล็อกเลยขยี้
พวกเรานี่แหละ
นี่แหละเพราะเราก็อุปโภคบริโภคตรงเนี้ย
ทีนี้ เมื่อก่อนมัน
อันเนี้ยจริงๆอะอยาก
ใช้พัดลมกัน
อยากให้มันถูกบีบจากข้างล่างขึ้นข้างบนไม่ใช่ข้างบนลงข้างล่างเนี้ย
ตอนนี้แอร์กันทุกบ้านแล้วก็ลูกหลานโตไปก็ย้ายไปอยู่ข้างล่าง
มันตาลปัตรไปหมดเลยอ่ะกฎหมายประเทศไทยอ่ะ
ใหม่ไม่ใช้
แล้วเราอ่ะเวลาเรามีปัญหา
โอ เคเข้าใจครับ
เราก็ต้องไปร้อง อย่างเมื่อก่อนเราร้องกรรมการสิทธิ์
แล้วมันจะมีประชากรแฝงมาอีกที่มันบ้านดังเดิมอ่ะตรงนี้ท่าเรือเขาไม่ชอบ
ร้องเอ่อ ท้องถิ่น ร้องอะไรล่ะเอ่อ
อันนี้ผมก็เห็นด้วย ไอ้คนพื้นที่จริงๆอ่ะ
ศูนย์ดำรงธรรม ซึ่งพวกนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยมันเป็นแค่กระบวนการ
มันควรจะได้รับหม้อไฟใหม่บ้านเลขที่ใหม่
แล้วมันก็ถูกดอง
เนาะ
หยุดนิ่ง
แล้วเนี่ย พวกผมลงมาเก็บข้อมูลกันละเอียดละเอียด
ถ้าเราไม่ไปกับเอ่อกมธอย่างเงี้ยคณะใดคณะหนึ่งมันก็ถูกนิ่งอยู่อย่างนั้นนะ
ได้ วันนี้วันนี้ขอเบื้องต้นก่อน
ได้เบื้องต้นปัญหาเนี่ยสาธารณูปโภค
มันไม่ไปไหนอ่ะ โครงการก็อนุมัติสร้างได้ จริงๆมันต้องทำตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางไม่ใช่ทำปลายทางก่อนแล้วก็ค่อยมาไล่ที่ต้นทางซึ่งอันเนี้ยมัน มันผิดฝา อันนี้เราอยากเร่งให้จัดการปรับเรื่องของพรบคมนาคมอะไรพวกนี้
ครับ
มันมีผลจริงๆครับ ทุกวันนี้ที่มันเละเทะในภาคตะวันออกก็เรื่องพวกนี้แหละครับ
ค่ะ
เขาไปขออนุญาตกรมเจ้าท่าที่ส่วนกลางแล้วก็มาบีบ ที่เขต ให้เสร็จเป็นคนเซ็นอนุมัติอีกที แล้วบางทีผอเขาก็ทำงานกับชาวบ้านเนี่ยเขาก็อึดอัดลำบากใจเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องทำเรื่องย้ายตัวเองหรือไม่ก็โดนสั่งย้ายถ้าเขาแข็งเกินไป อันนี้มันก็เป็นปัญหาที่ หน่วยงานข้าราชการในท้องถิ่นเนี่ยจริงๆเขาก็อยากทำ
ครับ
แล้วแล้วที่ผ่านมาเขาทำ อี เอช เอป่ะไม่เคยทำเลย
ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้เอาอู่เข้ามาแล้ว เนี่ยอู่ลักษณะเนี้ยต้นทะต้นเหตุของมันมีปัญหาเยอะมาก
เนี่ย
อืม
หนึ่งเรื่องของฝุ่น
อืม
เวลาเขา sandblast อะคือใช้ทรายพ่น
อืม
และทรายต้องเป็นทรายเฉพาะ
อืม
ไม่ใช่เอาทรายภาษีภาษามาพ่นก็ได้
ถุงกระจาย
อืม
ทรายพวกนี้มันต้องมีน้ำหนักที่เวลาพ่นไปแล้วมันจะตกเร็ว
อืม
ถ้าทรายทั่วไปมันจะฟุ้งกระจายเพราะนั้นมลภาวะทางอากาศมันก็จะฟุ้งไปทั่ว รวมทั้งการจัดเก็บอีกอะเรื่องของสี เวลาพ่นแล้วมันจะมีสีปนเปื้อนใช่ไหมมีโลหะหนักผสมอยู่ในพวกนี้ รวมของเรื่องของการชำระล้างเรือก่อน ก่อนที่จะทำการ sandblast แล้วพ่นสีกลับไปใหม่โอ้กระบวนการมันมีเยอะครับอันเนี้ยของอย่างของยูนิทายเนี่ย
อืม
เราทำ อี เอ กันมาก่อนนานแล้วก่อนที่จะเอาอู่เข้า
อืม
แต่อีกบริษัทที่เอาอุดมไม่เอาอู่เข้าแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เนี่ยกระบวนการมันปิดฝาหมดเลยและอดีตข้าราชผมพูดเลยนะผมขอติเลยข้าราชการน้ำเสียเยอะ ที่มาเป็นที่ปรึกษาให้อ่ะจริงๆอำนาจอ่ะจริงๆน่าจะสามารถไปบีบบังคับพวกข้าราชการที่เกษียณแล้วเนี่ยไม่น่าให้เป็นที่ปรึกษาหรอก
อืม
อันเนี้ยมีผลถ้าเป็นข้าราชการน้ำดีอ่ะ เขาก็จะมาช่วยพัฒนาถ้าเป็นข้าราชการน้ำเสียมันก็มากดทำให้ชุมชนเป็นอย่างเงี้ยโงหัวไม่ขึ้นระบบนิเวศมันเสียหมดทั้งระบบ เราพยายามแก้ไขเรื่องระบบนิเวศพยายามเพาะพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยดูอะไรพรบที่มันเกี่ยวกับชาวประมงปรับแก้ได้ก็ปรับแก้อะไรเงี้ย ผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจังหวัดก็นำเรื่องร้องเรียนจากจังหวัดเนี้ยจากพี่น้องทั้งจังหวัดเอาไปแก้กฎหมายท้องถิ่นก่อน แต่กฎหมายส่วนกลางอะพรบประมงเราก็รู้อยู่พรกฉบับนี้ก็ยังทะเลาะกันไม่จบใช่ไหมครับ นี่คือปัญหาอำนาจหน้าที่บางทีก็ต้องโยนให้ท้องถิ่นกระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นให้เขาสามารถบริหารจัดการไม่ใช่รัฐมนตรีหรือให้อธิบดีอธิบดีหรือรัฐมนตรีบางท่านไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย ก็เซ็นอย่างเดียว ต้องผ่านท่านจริงๆองค์ความรู้อยู่จากพวก
ครับ
พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็เบื้องต้นผมเข้าใจว่าปัญหานี้มันอยู่มาหลายสิบปีนะครับแล้วก็คือผมลองสังเกตจากแววตาสีหน้าพี่ๆตอนแรกก็จะรู้สึกว่า
ใช่
ให้ไปหลายเล่มแล้วเนาะแต่ยังไงผมยืนยันอย่างหนึ่งว่ารับไปครั้งนี้ไม่เงียบไม่หายอย่างน้อยๆต้องเอาไปช่วยกันพยายามทำความเข้าใจกันหน่วยงาน
อืม
ครับแล้วก็ผมคิดว่าหน้าที่ของสสเนี่ยคือเป็นตัวกลางให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปไว้เสียงตัวเองได้เข้าไปพูดได้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างการท่าเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งต่อให้กรรมาธิการแล้วอาจจะเปิดเวทีคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันมีทางออกยังไงบ้าง
มันมีอีกเรื่องนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแนะนำครับ บางทีสสในพื้นที่เขาลงมาทำงานในพื้นที่เนาะ
ครับ
แต่มันไม่ได้ถูกเอาปัญหาไปไว้ที่ส่วนกลางก็คือที่พรรคอะเพราะนั้นท่านจะไม่รู้เลยว่าพื้นที่เขา
อืม อืม
action อะไรไปบ้างเขามีปัญหาอะไร
ครับ
อันนี้อยาก อยากให้เหมือนกับ อะไรอ่ะ ทวนกลับที่สสในพื้นที่ว่าเฮ้ยตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างในพื้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม อืม อืม
ให้ไปกองไว้ที่พรรค
อืม
ส่วนพรรคเขาจะคัดกรอง ให้มันสอดคล้องอ่ะนโยบายพรรคยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องของพรรคเนาะแต่อย่างน้อยอ่ะมันสามารถตรวจทานได้ว่าเฮ้ยสสท่านเนี้ย
อืม
ทำอะไรไปแล้วบ้าง
รับเรื่องอะไรบ้างจากพื้นที่แล้วเอาไปทำอะไร action อะไรไปผมว่ามันเป็นการที่การที่ดีนะ
ครับ
ที่ผ่านมาเรายังไม่เห็น
ครับ
เราก็อยากเห็นที่เราพูดเนี่ยเพราะว่า ทุกครั้งที่มาตั้งแต่คุณเอกมาเนี่ยมันก็เราพูดเรื่องนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
อืมอืม
นะท่านมาล่าสุด <laughs> เราก็ยังมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วปัญหามันก็ยังไม่ได้ถูกแบบขัดให้มันใสเลยอ่ะ
อืม อืม ครับ
ครับ
เราก็ยังเห็นความมืดมนของมันอยู่
อืม
ครับ
ครับแล้วก็หวังว่าอนาคตมันน่าจะดีขึ้น
ครับอาจารย์เขียวฝากมาแล้วเรื่องนี้พี่อุดก็เดี๋ยวผมบอกอาจารย์เขียวไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะคุยกับเนมให้เนมกับคณะทำงานจังหวัดเนี่ยร่วมกันทำระบบข้อมูลให้เป็นระบบ แล้วก็จะเดินหน้าผลักดัน ให้เป็นรูปธรรมให้ได้
ใช่ผมว่ามันก็น่าจะช่วยอะไรได้เยอะบางที
ครับ
ด้วยอะไรล่ะด้วยแรงของสสในพื้นที่ก็อาจจะทำบางเรื่องได้บางเรื่องเขายังทำไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าพรรคก็ยังน่าจะส่งคนมาช่วยได้ support หรือว่าช่วยผลักดันให้มันไปได้แต่ชาวบ้านพวกเราเนี่ยยินดี
ก็ ครับ
ที่จะให้ข้อมูลทุกเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กับปัญหามาเยอะเราพยายามไม่อยากไม่อยากให้อนาคตอ่ะคนรุ่นหลังอ่ะ เขามารับปัญหาอย่างนี้อยู่นะครับเราก็ค่อนชีวิตแล้วเนาะเนี่ยนั่งกันอยู่นี่ก็ค่อนชีวิตกันหมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะนั้นเด็กรุ่นใหม่อ่ะเราก็ยังอยากให้เขามีสัตว์น้ำอยู่
อืม
ยังสามารถออกไปทะเลได้ยังภาคภูมิใจว่าเฮ้ยคนรุ่นนี้ยังพยายามปกป้องมรดกผืนสุดท้ายไว้ให้เขาได้อะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆครับพี่อุดอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันไม่เรื่องประมงเรื่องที่ดินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ผมเชี่ยวชาญเลยแล้วก็วันนี้ก็เลยต้องยกกันมา <laughs> กันเยอะๆเนี่ยขนกันมาเลยเพราะว่าจะมาช่วยกันทำครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่สสไม่ได้มีแค่อดีตผู้สมัครแล้วมีทีมงานจังหวัดทีมงานของสสอีกหลายๆคนนะพี่อย่างต๊อกแต๊กก็อยู่กับพี่ใช่ไหมอีฟก็อยู่ใกล้ชิดพวกพี่อะไรเงี้ยครับก็จะทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนผมคิดว่า รอบนี้รับไปแล้วคืบแน่นอนอันนี้ผมรับปากพี่แบบในฐานะพี่น้องแบบเต็มที่จริงๆครับ
จริงๆคมนาคมทางทะเลน่าเล่นนะมันมีเกือบทุกมิติเลย อันนี้เราเราเราเคยบอกไปแล้วว่ามันไม่มีสสที่จะมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะครับเราเข้าใจว่าบทบาทอย่างที่สสเนมพูดอะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าทะเลมันควรที่จะรับรู้เรียนรู้อะไรบ้างเนี่ยเขาก็ต้องศึกษาพอสมควรเพราะผมก็อยู่กันมาค่อนชีวิตแล้วอะ
อืม
ทะเลมันเรียนรู้ไม่มีคำว่าสิ้นสุดครับตราบใดที่เรามีชีวิตเขามีชีวิตอยู่อะ มันก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดเพราะนั้นสิ่งที่ปรับมันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆคนรุ่นใหม่อาจจะใช้วิธีทำประมงอีกรูปแบบนึงเหมือนที่เนี่ยครับเขาเมื่อก่อนจะเป็นเรือรอบต่ำเนาะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นเรือรอบสูงหมดแล้ว
อืม
แรงม้าค่อนข้างจะสูงเขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีการทำประมงเขาไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัย
ครับ
นะครับแต่หลายๆพื้นที่อย่างเงี้ย เราก็เสนอไปว่าเออพรบอะไรที่ควรปรับแก้ให้มันทันยุคทันสมัยห้าปีเจ็ดปีปรับพรบทีนึงอะไรเงี้ยไม่จำไม่จำเป็นเราต้องต้องต้องทั้งเล่มแต่อาจจะเป็นบางหมวดบางมาตรา
ครับ
ว่าอะไรเงี้ยที่มันต้องต้องปรับแก้ไขเพื่อให้มันสอดคล้องกับความจริง
อืม
กว่าจะแก้ได้มันก็ตั้งห้าปีหกปี
อืม
มาตราหนึ่ง
ใช่
แล้วเรายิ่งไม่ไม่ทบทวนมันอยู่เรื่อยๆมันก็ยิ่งสะสมสะสมไปเรื่อยๆนี่ก็ต้องฝากเผื่ออนาคตนะ
อืม ได้ครับ
ครับ
ก็เบื้องต้นผมขออนุญาตสรุปสุดท้ายเพราะเดี๋ยวต้องไปอีกที่หนึ่งครับก็อย่างที่พี่อุ๊ดบอกผมว่าถูกต้องที่สุดว่าจริงๆสสเขตอะทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางในการส่งเรื่องเข้าไปที่พรรคแล้วผมเองมาครั้งนี้ไม่ได้ต้องการตัดความรับผิดชอบออกจากความเป็นผู้บริหารหรือหรือความเป็นพรรคนะครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาแบบที่พี่น่าจะทราบดีอยู่นะครับทำให้บางทีโซ่ข้อกลางมันอาจจะไม่ได้ฟังก์ชันอะไรมากแต่ครั้งนี้มาลงมาด้วยตัวเองมีพี่โยเป็นรองเลขาภาคตะวันออกนะมีวรสนะครับเขตหนึ่งก็ทุกคนทีมงานมีพี่ติ๊บมาด้วยนะก็มากันทุกภาคส่วนยังไงก็ครั้งนี้มาครั้งนี้เนี่ยก็จะดัน นะครับอย่างน้อยๆให้เปิดพื้นที่พูดคุยกัน ทำอะไรให้มันคืบหน้านะครับได้คุยกับหน่วยงานยังไงก็ขอบคุณมาก
เอาแล้วฝากฝากเรื่องเรื่องวัดด้วยนะว่าซื้อขายกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมยังงงอยู่ ใช้กฎหมายตัวไหนซื้อกัน
อันนี้ของปีไหนนะคะพี่ที่ว่าเขาซื้อขายกัน
น่าจะปีสองหนึ่ง
ไปสามศูนย์วัดยังอยู่ไปสามสองเนี่ยนะวัดเริ่มไปละย้ายที่ละครับประมาณนั้นช่วง รอยต่อ
สามศูนย์สามสอง
สาม สามสามศูนย์น้ำหนึ่งสามสองนี่แหละ ที่ก็มีการซื้อขายตกลงซื้อขายกันเนี่ย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องท่าเรือเรื่องอะไรเราเรามาคุยกันต่อหลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมกับต๊อกแต๊กเดี๋ยวกับอีฟเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาช่วยกันเก็บข้อมูล
โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ
โอเค ครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่ท่าเรือก็พอดีแหละเดี๋ยวเอาอาจจะเอาเรื่องนี้คุยกันเลย
ผมแอบไปไปฟังด้วย
ได้ครับจริงๆไปด้วยกันได้นะครับไปด้วยกันได้นะครับแต่จะได้ถามเลยผมว่าดีครับครับ
ไปไหมไปไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปธุระ
เดี๋ยวเราจะยาวๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะจริงๆผมไม่
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
แม่นี่มาไกลดิ
อันนี้ก็ยากกันอีกแล้ว อันนี้ก็ยากกันอีกแล้ว
เดี๋ยวให้คุณถ่ายก่อนเดี๋ยวผมไปถอยรถมาก่อน
ได้
เออ
ถ่ายรูปกันพี่ เราผมเรียกพี่ทุกคนเดี๋ยวผมเงียบ ตรงกลางเลยพี่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ